สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับการหาลิมิต ลิมิตเกี่ยวกับอนันต์นะแต่ว่าเน้นคำนวณนะ การตรวจสอบว่าลิมิตมีค่านะหรือไม่มีค่านั้นนะมีพื้นฐานสำคัญก็คือ แยกตัวประกอบนะกำลังสองสมบูรณ์ สมการเนี่ย ซึ่งพื้นฐานพวกนี้เนี่ยก็มาจากม.ปลายนะแยกตัวประกอบเรียนกันตั้งแต่ม.ต้น แล้วก็พอมาเรียนหนังสือ calculus หนึ่งนะ ถ้าเน้นคำนวณก็จะอ้างอิงทฤษฎีบท หนึ่งจุดสี่จุดสาม เนี่ยจากหนังสือเล่มนี้นะ calculus หนึ่งนะของภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ ในคลิปนี้เน้นคำนวณนะถ้าเน้นพิสูจน์ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ ข้อ สิบแปด หน้า สี่สิบสี่ อันนี้ก็มาจากหนังสือนะไปเปิดดูได้ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ สี่ ทางด้านบวกนะ x ลบห้าส่วน x ลบสี่มีค่าเท่าไหร่นะ เราก็มองตัวนี้เป็นฟังก์ชัน f(x นะ ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนนะ หนึ่งส่วน f(x เมื่อ x เข้าใกล้ สี่ ทางด้านบวกนะลิมิตมีค่าเป็นศูนย์นะ x ในช่วงนะสี่ถึง สี่จุดหนึ่ง นะเข้าใกล้ สี่ ทางด้านบวกก็ตรวจสอบแค่นี้นะ มัน x ลบสี่ก็มากกว่าศูนย์ x ลบห้าน้อยกว่าศูนย์หารกันก็น้อยกว่าศูนย์เนี่ยก็แปลว่าเนี่ยมีบริเวณเล็กๆทางด้านมากกว่าของสี่เนี่ยค่าฟังก์ชัน น้อยกว่าศูนย์จากสองเงื่อนไขนี้เนี่ยอ้างอิงทฤษฎีบทเนี่ยข้อสี่ ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนมีค่าเป็นศูนย์เนี่ย มีเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้เนี่ย f(x น้อยกว่าศูนย์ทุกค่า x ในช่วงเนี่ย นี่ไงสี่กับ สี่จุดหนึ่งมันเดลต้าก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็อยู่ในโดเมน f ด้วยเนี่ย แสดงเงื่อนไขสองข้อแล้วสรุปเลย ลิมิตมีค่าเป็นลบ infinite เนี่ย คำถามที่นะ สงสัยก็คือตัวนี้หยิบมายังไงนะ x มากกว่าสี่น้อยกว่า สี่จุดหนึ่ง ความรู้พื้นฐานม.ต้นหรือม.ปลายก็ไปดูกันนะ x ลบห้าตรงนี้เป็นศูนย์ด้านนี้บวกด้านนี้ลบ x ลบสี่ตรงจุดนี้เป็นศูนย์ด้านนี้เป็นบวกด้านนี้เป็นลบ นะจับหารกันนะก็แปลว่า ด้านนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวกนะ เพราะการเลือกเดลต้าเนี่ยสี่กระเถิบมานิดนึงเนี่ยอย่าให้เลยเลขห้าก็แล้วกันเนี่ย มันก็เลือก สี่ถึง สี่จุดหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็เป็นแนวคิดในการเลือกค่าเดลต้านะ นะแต่ว่าเวลาทำงานจริงนั้นนะนะก็ไม่ได้เน้นถึงขั้นเดลต้ามากกว่าศูนย์นะเลือกช่วงให้เป็นนะ เข้าใกล้สี่ท่านมากกว่าก็เลือกช่วงให้เป็นแล้วก็ยืนยันว่า บริเวณนี้ค่าฟังก์ชันน้อยกว่าศูนย์ใช้ได้ละนะ ต่อไปข้อ ยี่สิบ นะข้อ ยี่สิบ หน้า สี่สิบสี่ นะ ลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง สอง x ลบสาม นะส่วน x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ นะแล้วก็มองว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชัน f(x) ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนนะนี่กลับเศษเป็นส่วนละเนี่ย x เข้าใกล้หนึ่งนะตัวบนก็ศูนย์ นะตัวล่าง มีค่านะลิมิตก็มีค่าเป็นศูนย์นะ ในที่นี้เราก็ต้องแยกตัวประกอบนะ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนะแยก factor ละ x ลบหนึ่งกำลังสอง มาดูคำแนะนำในการเลือกช่วงกัน เราก็ดูว่าตัวประกอบนี้เป็นศูนย์เมื่อไหร่เมื่อ x เป็นหนึ่ง ตัวประกอบ สอง x ลบสาม เป็นศูนย์เมื่อไหร่ x เท่ากับสามส่วนสอง มันความรู้ตอนม.ต้นนะหรือม.สี่ นะดูเส้นจำนวนกัน ด้านนี้เป็นลบด้านนี้เป็นบวกนะ factor สอง x ลบสาม x ลบหนึ่งกำลังสองเป็นบวกเสมอก็แปลว่า ฟังก์ชันตัวนี้มีค่าเป็นลบนะใน บริเวณที่น้อยกว่าสามส่วนสองยกเว้นตรงหนึ่งนะ มีค่าเป็นบวกตอนที่ x มากกว่าสามส่วนสอง ว่าการเลือกช่วงนะการเลือกช่วงก็ เลือกบริเวณเล็กๆรอบหนึ่งอย่าให้ล้ำมาถึงตรงนี้นะบริเวณเล็กๆรอบหนึ่งจะได้ว่าบริเวณเล็กรอบหนึ่งเนี้ย ค่าฟังก์ชันน้อยกว่าศูนย์ เราก็เลยเลือกว่า x มีค่าเนี่ยมากกว่าจุดเก้าน้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง สอง x มีค่าเท่าไหร่ สอง x ลบสามน้อยกว่าศูนย์ละเนี่ย สอง x ลบสามน้อยกว่าศูนย์แต่ตัวหารเป็นบวกเสมอเพราะฉะนั้น f(x ก็เลยน้อยกว่าศูนย์ บนช่วงนะ x มากกว่า ศูนย์จุดเก้า น้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ยกเว้นตรงเลขหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็มาอ้างข้อสองลิมิตกลับเศษเป็นส่วนมีค่าเป็นศูนย์นะ บริเวณเล็กๆรอบเลขหนึ่งนะ ก็เดลต้าก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง งั้นสรุปแล้วนะลิมิตตัวนี้มีค่าเป็นลบ infinite อันนี้นะดูว่าตัวประกอบ มาเลือกช่วงนะ บริเวณเล็กๆรอบหนึ่ง นะอย่าให้ล้ำมาถึงสามส่วนสองนะ ข้อ ยี่สิบสอง หน้า สี่สิบสี่ ลิมิต x เข้าใกล้ลบห้า x บวกหกส่วน x กำลังสองบวก สิบ x บวก ยี่สิบห้า ลิมิตมีค่าเท่าไหร่ ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนนะให้ให้ f(x) แล้วนะ ลิมิตหนึ่งส่วน f(x) นะตัวล่างไม่ศูนย์ตัวบนเป็นศูนย์ ลิมิตเป็นศูนย์ละ f(x) นะ ตัวล่างก็แยกตัวประกอบ x บวกห้ายกกำลังสองเป็นบวกเสมอนะ เพราะแนวคิดคล้ายๆข้อเมื่อตะกี้เนี่ยนะเลือกบริเวณเล็กๆรอบลบห้าก็ ลบห้าถอยหลังนิดหนึ่งลบ ห้าจุดหนึ่ง นะลบ สี่จุดเก้า ก็หมายถึงว่าบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะ ในช่วงนี้เนี่ยนะ x บวกหก มีค่านะดูอสมการนะบวกหกตลอด นะอยู่ในช่วงนี้ก็แปลว่ามากกว่าศูนย์นะ x บวกห้ายกกำลังสองมากกว่าศูนย์เสมอ นะ เพราะฉะนั้นค่าฟังก์ชันก็มีค่าเป็นบวกนะเพราะฉะนั้นบริเวณเล็กๆรอบลบห้า ยกเว้นตรงลบห้านะค่าฟังก์ชันมีค่าเป็นบวก ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนเป็นศูนย์นะ f(x) เป็นบวก เพราะลิมิตตัวนี้ก็เลยมีค่าเป็นบวก infinite อ้างผลของทฤษฎีบทข้อที่หนึ่ง เพราะคำว่ามีเดลต้าในเดลต้าก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ นะแต่ไม่ต้องพูดถึงขั้นอ้างทฤษฎีครบถ้วนนะเดลต้าคืออะไร นะพูดแต่เพียงว่า ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนมีค่าเป็นศูนย์ บริเวณเล็กๆรอบ ลบห้า นะ ค่าฟังก์ชันมีค่าเป็นบวกแล้วก็สรุปว่าลิมิตมีค่าเป็นบวก infinite ได้ละ ข้อ ยี่สิบสี่ หน้า สี่สิบสี่ ลิมิต x เข้าใกล้ infinite x กำลังสามลบ สอง x บวกหนึ่ง ตัวหารนะ x กำลังสองบวก สาม x ลบ สิบ มีค่าเท่าไหร่ เราก็ให้ตัวนี้เป็น f(x) นะ กลับเศษเป็นส่วนนะลิมิตกลับเศษเป็นส่วนละข้างบนก็กลายเป็นพหุนามดีกรีสองข้างล่างเป็นพหุนามดีกรีสาม แต่ x มันเข้าใกล้ infinite เนี่ยนะใช้ความรู้ก่อนหน้านี้ก็สรุปได้ว่าลิมิตมีค่าเป็นศูนย์ f(x) นะ ใช้ความรู้มอต้นนะแยกตัวประกอบละ หารยาวหารสังเคราะห์ก็ไปทบทวนกัน นะตัวล่างก็แยกตัวประกอบละนะ เราจะไปเขียนเส้นจำนวนดูรอยต่อตรงหนึ่งตรงสองตรงลบห้าก็ได้นะแต่ถ้าทำงานมามากแล้วเนี่ยนะก็ให้คำแนะนำว่านะ เลือก x เยอะๆนะเพราะว่า ตัวประกอบพวกนี้เนี่ยนี่มัน x กำลังสองนะ x ลบหนึ่ง x บวกห้า x ลบสองนะ พอเลือก x มากกว่าสามเนี่ยเราก็จะได้ว่า x ลบหนึ่งมากกว่าศูนย์นะเพราะฉะนั้นเลือก x มากกว่าสามนะเลือก x มากกว่าสามสิบนะสามร้อยเลือกได้เยอะนะ ในที่นี้เลือก x มากกว่าสาม นะ x ลบหนึ่งมากกว่าศูนย์ x กำลังสองบวก x ลบหนึ่งก็มากกว่าศูนย์อีก x บวกห้าก็มากกว่าศูนย์ x ลบสองก็มากกว่าศูนย์ นะตัวประกอบทั้งสี่ชิ้นนี้เป็นบวกหมดเลย ก็แปลว่า f(x) มีค่ามากกว่าศูนย์เมื่อ x มากกว่าสาม ใช้ข้อเจ็ดของทฤษฎีนะ ลิมิตกลับเศษเป็นศูนย์มีค่าเป็นศูนย์มี m มากกว่าศูนย์ m ในที่นี้เราเลือกเป็นสามไง นะ f(x) มากกว่าศูนย์ทุกค่า x มากกว่าสาม ก็เลยสรุปได้ว่าลิมิตตัวนี้มีค่าเป็นบวก infinite ข้อ ยี่สิบหก หน้า สี่สิบสี่ ลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinite x กำลังห้าบวก หก x กำลังสองลบ เจ็ด x ตัวหารเนี่ย สี่ x กำลังสามลบ x กำลังสองบวกสิบ เลือก f(x ละ ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็นข้างบนพหุนามดีกรีสามข้างล่างพหุนามดีกรีห้าแต่ x เข้าใกล้ลบ infinite ลิมิตก็เลยมีค่าเป็นศูนย์ ต่อไปเนี่ยใช้ความรู้มอต้นแยกตัวประกอบ แทนค่า x เป็นศูนย์ นะตัว factor นี้เป็นศูนย์ก็เพราะ x เป็นตัวประกอบ แทนค่า x เป็นหนึ่งนะหนึ่งบวกหกลบเจ็ดเป็นศูนย์อีกแล้วก็แปลว่า x ลบหนึ่งเป็นตัวประกอบ นะ x เป็นตัวประกอบ x ลบหนึ่งเป็นตัวประกอบนะหารยาวหารสังเคราะห์ก็หาพจน์นี้ออกมานะไปทบทวนเรื่องหารยาวหารสังเคราะห์ได้ ตัวล่างนะแยก factor ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ สังเกตดูว่านะ เราเลือก x มีค่าทางด้านลบลบมากๆนะเพราะ x เข้าใกล้ลบ infinite นะจะเลือกเป็นลบสิบลบหนึ่งร้อยลบหนึ่งพันก็ได้ นะ x น้อยกว่าลบสิบ x ก็น้อยกว่าศูนย์ x ลบหนึ่งก็น้อยกว่าศูนย์นะ x น้อยกว่าลบสิบก็แปลว่า x กำลังสามน้อยกว่า หนึ่งพัน นะพวกนี้มัน x กำลังสอง x กำลังหนึ่งเลขเจ็ดรวมกันยังไงก็สู้ หนึ่งพัน ไม่ได้หรอกนะสู้ลบ หนึ่งพัน ไม่ได้เพราะฉะนั้น รวมกันแล้วก็ยังน้อยกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวประกอบข้างบนสามชิ้นนี้คูณกันแล้วน้อยกว่าศูนย์ ตัวล่างนะ สี่ x กำลังสาม x มันน้อยกว่าลบสิบเนี่ย x กำลังสามก็ต้องน้อยกว่าลบ หนึ่งพัน นะ สองชิ้นนี้รวมกันยังไงก็สู้ลบ หนึ่งพัน ไม่ได้มาพอคิดเลขรวมกันแล้ว นะก็น้อยกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวเศษ นะน้อยกว่าศูนย์ตัวส่วน น้อยกว่าศูนย์รวมกันแล้วก็มากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นตอนที่ x น้อยกว่าลบสิบ fx มากกว่าศูนย์ อ้างผลของทฤษฎีข้อที่เก้าลิมิตกลับเศษเป็นส่วนมีค่าเป็นศูนย์นะ มี m เท่ากับลบสิบไงนะ fx มากกว่าศูนย์ทุกค่า x น้อยกว่าลบสิบ เพราะฉะนั้นลิมิตตัวนี้ ก็มีค่าเป็น บวก infinite ข้อสิบเจ็ดหน้าสี่สิบสี่ ลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านลบ x ลบสามส่วน x กำลังสามลบแปด นะลิมิตมีค่าเท่าไหร่ เราก็ให้ตัวนี้เป็น fx ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนนะหนึ่งส่วน fx นะ พอ x เข้าใกล้สองทางด้านลบนะ x กำลังสามลบแปดมีค่าเป็นศูนย์มันลิมิตตัวนี้ก็มีค่าเป็นศูนย์ fx เนี่ยใช้ความรู้มต้นแยกตัวประกอบนะ อันนี้ก็สูตรผลต่างกำลังสามเนี่ย ใช้ความรู้ตอนม สี่นะดูตัวประกอบ x ลบสาม x ลบสามด้านนี้เป็นบวกด้านนี้เป็นลบ ตัวประกอบ x ลบสอง ด้านนี้ติดลบด้านนี้เป็นบวกเนี่ย เพราะฉะนั้นบริเวณที่นะ x นะน้อยกว่าสองนิดนึงเนี่ยนะ fx ก็จะมีค่าเป็นบวกนะเพราะว่าตัวนี้ ลบตัวนี้ลบตัวนี้บวกนะ fx มากกว่าศูนย์เมื่อ x น้อยกว่าสองเราก็เลือกบริเวณเล็กๆเนี่ยที่น้อยกว่าสองคือในช่วงหนึ่งถึงสอง ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนมีค่าเป็นศูนย์นะ f มีค่ามากกว่าศูนย์ในช่วงหนึ่งถึงสอง นะเพราะฉะนั้นลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านลบของ x ลบสามส่วน x กำลังสามลบแปดก็มีค่าเป็น บวก infinite นะอันนี้ก็ใช้ผลของข้อห้า ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนมีค่าเป็นศูนย์นะมีเดลต้าที่ทำให้ตอนนี้ก็เดลต้าก็มีค่าเป็นหนึ่งนะ fx มากกว่าศูนย์ทุกค่า x ในช่วงหนึ่งถึงสอง ก็สรุปได้ว่าลิมิตมีค่าเป็นบวก infinite ข้อยี่สิบเจ็ดหน้าสี่สิบสี่ นะ ลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinite สอง x กำลังสามลบ x บวกหกส่วน สาม x กำลังสองลบ x มีค่าเท่าไหร่ เราให้ตัวนี้เป็น fx นะ ลิมิตกลับเศษเป็นส่วนนะ ข้างบนเป็นพหุนามดีกรีสองข้างล่างเป็นพหุนามดีกรีสาม เพราะลิมิตตัวนี้ก็มีค่าเป็นศูนย์ Fx เนี่ยจัดรูปนิดหนึ่งข้างล่างแยก factor ได้ก็แยก factor เลย ข้างบนเนี่ย จัดรูปตามความเหมาะสมนะ หมายถึงว่าจะดูเครื่องหมายก็ จัดรูปนะจัดรูปได้หลายแบบนะในที่นี้เลือกจัดรูปแบบนี้ สังเกตดูว่านะตัวประกอบ x นะ x น้อยกว่าศูนย์ นะ x มากกว่าศูนย์เป็นบวกนะ สาม x ลบหนึ่งนะตรงนี้ มีค่าเป็นศูนย์ด้านนี้เป็นบวกด้านนี้ติดลบ เพราะฉะนั้นสอง factor นี้คูณกันก็เป็น บวกลบบวกเนี่ยอันนี้ก็เป็นการพิจารณาเครื่องหมายของ ตัวประกอบคูณกันเนี่ย ถัดไปนะเลือก x น้อยกว่าลบสิบ เนี่ยจะเลือก x น้อยกว่าลบสิบ ลบหนึ่งร้อยลบ หนึ่งพัน ได้นะนะ x กำลังสองมากกว่าหนึ่งร้อย สองคูณก็มากกว่าสองร้อยนะ ลบด้วยหนึ่งก็มากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ เพราะการยืนยันว่านะตัวประกอบตัวบนนั้นนะนะน้อยกว่าศูนย์เนี่ยทำได้หลายแบบนะอันนี้ก็เลือกจากอาสมการขึ้นต้นด้วย x น้อยกว่าลบสิบนะ ลบ x มากกว่าสิบนะ พอคูณตัวนี้ก็มากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลบคูณตลอดอสมการกลับข้างก็แปลว่าตัวประกอบอันนี้เนี่ย มีค่าน้อยกว่าศูนย์ พอมาคิดพร้อมกันก็เลยได้ว่าเนี่ย fx น้อยกว่าศูนย์เมื่อ x น้อยกว่าลบสิบ นะใช้ผลของข้อสิบในทฤษฎีบทนั้นนะนะลิมิตกลับเศษเป็นส่วนมีค่าเป็นศูนย์เนี่ย มี m น้อยกว่าศูนย์ m ในที่นี้เราก็เลือกเป็นลบสิบ fx น้อยกว่าศูนย์ทุกค่า x น้อยกว่าลบสิบเพราะลิมิตมีค่าเป็นลบ infinite ข้อสามสิบหน้าสี่สิบสี่ ลิมิต x เข้าใกล้ infinite แปดลบ x กำลังสองส่วน square root สอง x กำลังสองลบ x บวกหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ เราก็ให้ตัวนี้เป็น fx นะลิมิตกลับเศษเป็นส่วน ข้างล่างเป็นพหุนามดีกรีสองข้างบนนั้นนะนะถึงแม้จะไม่ใช่พหุนามดีกรีสองเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องหมาย root แต่หลักคิดคล้ายๆกันนะ หรือจะจัดรูปเอา x กำลังสองหารตลอดบนและล่างก็ได้นะ ลิมิตตัวนี้ก็มีค่าเป็นศูนย์นะ x มากกว่า root แปด x กำลังสองมากกว่าแปดนะลบ x กำลังสองน้อยกว่าลบแปด แปดลบ x กำลังสองน้อยกว่าศูนย์ นะแต่ square root ตัวนี้เป็นบวกเสมอ นะเพราะฉะนั้น fx ก็มีค่า น้อยกว่าศูนย์เมื่อ x มากกว่า square root แปดนะ ก็แสดงครบเงื่อนไขนะนะ ข้อแปดบอกลิมิตกลับเศษเป็นศูนย์มีค่าเป็นศูนย์เนี่ยมี m มากกว่าศูนย์ m ในที่นี้ก็คือ square root แปด เนี่ย fx น้อยกว่าศูนย์ทุกค่า x มากกว่า square root แปดเนี่ย มันลิมิต fx ก็มีค่าเป็นลบ infinite ในหน้าที่สิบเนี่ยนะก็เอาทฤษฎีบท หนึ่งจุดสี่จุดสาม นะมาไว้ให้ให้เห็นนะเอาไว้อ้างอิงใช้งานนะ ว่าถ้าเราแสดงลิมิตเกี่ยวกับอนันต์โดยใช้ผลของทฤษฎีนี้เนี่ยก็แสดงสองเงื่อนไขนะ ต้องแสดงอะไรบ้างก็ดูตามเงื่อนไขของทฤษฎีบท พบกันใหม่คลิปถัดไปนะสวัสดีครับ